สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสารวัตรสิงหากับน้องทู
เฮ้ยวันนี้เราสามารถพูดได้แล้วว่าเราเป็นนักแสดงจากสิงสาลาตายนะฮะ
ใช่
ครับผม
แต่วันนี้พี่พาเวลหล่อมาก
ขอบคุณครับ
อืม
น้องทูก็ น้องทูก็ ดีค่ะ
หล่อหรือน่ารักจ๊ะ
ก็น่ารักค่ะ
อันนี้เขา combination ใช่ไหม
อืม
combo
อยู่แล้วเพราะว่าPoohPavel อืม
ทำไมล่ะ
เขายังไม่ได้พูดถึงเรื่องนั้นเลย
ฮะ ฮะ
ทำไมมันมันจะยอมไม่ได้เลยเหรอ
หนูเคลมไวมาก
ไม่ได้เพราะว่าในนี้มันธูปสิงหา นี่เราตามนิยายเป๊ะ
เออ แต่ในชีวิตจริงมันเป็นพาเวลพูไง
ตามนิยายตามนิยาย
ไม่ PoohPavel อยู่ดี
อ่
เอ
เอ
า
อ
อแล้วเรามั่นใจได้ไงว่าเราจะจะโซะเท่าเดิม
โซอยู่แล้ว
โซะเลยเหรอใช้คำว่าโซะ
โซแน่นอนเพราะว่าในเรื่องนี้เนี่ยเรา
เออ
เจอกันหลากหลายแบบ
อ่า
หลากหลายรูปแบบเราเผชิญกับผีมากมายเราต้องโซ
อืม
ได้ข่าวว่าหนูเจอคนเดียวนะ
แล้วตอนนี้
<laughs> คุณต้องมาช่วยผมไง
อ่า
แล้วตอนนี้เราเป็นยังไงเราคิดว่าเราจะสามารถแยก ผีกับคนออกหรือยังเพราะเดี๋ยวมันจะออกกองแล้วนะ
เป็นคำถามที่ดี
ครับก็
เพราะว่า
เพราะเราถามเรื่องเนี้ยมาตลอดเวลาว่าเราแยกออกหรือยัง
เอา อืมอืม
คือดูจาก location เนี่ยซึ่งยังไม่เคาะแน่นอนแต่ว่า
เพราะว่า
ขอแล้วขอแล้วเออเป็น location ล้างอันนั้น
พ่อบอกว่า พ่อบอกว่าเอาเรียวๆเลย
อ่า
ใช่ล้างครับล้างตึกล้างแล้วก็เออเวลาหนูเล่นเนี่ยมันก็จะดีไงมีคนอยู่ด้วยข้างๆก็คอยเป่าพัดลมให้หนูดูแลหนู
ใช่
อ๋อ
ระหว่างที่พี่ไม่อยู่คอยปลอบใจ ไม่เป็นไรนะอย่างเงี้ยใกล้
อ๋อ เออ ผีในซีนเขาอาจจะแต่งมาตัวเดียวแต่อาจจะเห็นหลายอัน
ๆทำตัวเดียวเป็น prop และมาตึม
อ๋อ
ใช่เพราะว่าแบบประหยัดแบบมันจะได้แบบ จ่ายค่า
อ๋อคือเอ็กต้าฟรี
เอ็กต้าไม่เยอะ
ใช่
เออไม่ใช่ Wi-Fi ฟรีนะเอ็กต้าฟรี
อืม
กลัวไหมกลัวไหม
<laughs> มาด้วยกันไหมนะ
ก็ก็เห็นพ่อคุณพ่อเหมือนจะเชิญไปไง
ออกกอง
เออ
เออ
คิวแรกมาเลย
กลัวไหมกลัวไหมภูกลัวไหม
ก็กลัวแต่ว่าสุดท้ายเราก็มีคนปกป้องอยู่ดีเพราะว่าคุณก็ต้องวิ่งเข้ามาเพื่อทำให้ผีหายไปเอ
อ่า
อ
เออ
ผมเหมือนเป็นเอ่อตัว
ยันกัน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ยันกันผี แค่เดินมาก็หายแล้วเขาเอ่อสวดแทบตายยังไม่หายเลย
เออแค่มีเธอก็หายละ
จริง
แน่นอนอยู่แล้ว
เอางี้ก็แปลว่าเขาต้องปกป้องเราดิ
ใช่
ใช่เพราะว่าเขามีเขาเนี่ยมีองค์ของท้าวเวสสุวรรณนะฮะแล้วก็มีรอยสักด้วยนี่
อ่าแล้วก็มี
เออ
เสือดอกเข็มเสือดอกเข็ม
เสือกระดอกเข็ม
เออเขาบอกว่าเขามีสักรอยสักหลายที่นะรอบนี้ได้โชว์อะ
เอ่อเดี๋ยวข้างบนมีลิงลมสั่งน้ำมันแล้วข้างหลังเป็นเสือเพ่นแล้วก็มีจิ้งจกเอ่อค่ะ
<laughs> อ่า
เออ
เอาล้อเล่นอันนี้ไม่มีอันนี้ไม่มีอันนี้ไม่มี
<laughs>
เอาแล้วแล้วแล้วอย่างนี้เวลาตอนไปถ่ายเราต้องแบบมีการแบบพกของขลังอะไรอย่างงี้บ้างมา
ผมให้คุณไปแล้วไงโอ้โห องค์ท้าวเวสองค์ใหญ่
ต้องติดไปเลย เดี๋ยวผมพกไปเลยเป็นแบบว่า
<laughs>
carry size มาก
เออแล้วเข้าซีนเราจะทำยังไงเราทำยังไง
ไม่ด้วย
คือหนูก็เอาไปเข้าซีนเลยนะ
ภูมีไหมมึงมูไหมแบบในกองเขามีมีมีสาขาเวเวทมาคอยช่วยเราไหม
ในกองน่าจะมีสาขาเวทมนต์มีมีมี
อ่าถูกแล้วก็มีล่าสุดที่ผมไปเวิร์กช็อปไปที่ไปเป็นเด็กวัดหลวงพี่หลวงพี่โต้งเขาชื่อหลวงพี่โต้งเขาให้เขา
อืม
กับ
ให้แบบเออเป็นพระเป็นเสือสิงห์ของ
อืม
ที่วัดนั้นมาให้ซึ่งแบบเขา
อ่า
อ่า
บอกว่า จะทำให้ปลอดภัย
เออ
อืม
แคล้วคลาด
คนอื่นจะถามเรื่องผีแล้วละผลงานเก่าสองเรื่องเราก็ทำไปดีอยู่เนอะ
อือหือ
มันก็เลิศอยู่อะ
พูดเวอร์มาก
ล่าสุดมันก็เลิศอยู
เอ
เวอร์
่
อ
มาก
อี พี วันเสาร์ที่ผ่านมามันก็อากาศก็ร้อน
โอ้โห
มันบรรยากาศเริ่มดีขึ้น
เออ
ยังไงแล้วเรื่องเนี้ยมันจะแบบ
เรื่องนี้ก็เป็นความรักอีกแบบหนึ่งแล้วกัน
มันตรงกันข้ามกับพิทเบฟเพราะว่าพิทเบฟของเรามันจะมาแบบตู้มเลย
อ่า
<laughs> มันจะซัดกันเลย
เออ
มันจะเป็นแบบมาด้วยความรุนแรงแต่นี้มาค่อยๆมาแล้วก็
ใช่
เริ่มจากการเป็นผู้ต้องสงสัยก่อน
แล้วก็กลายเป็นผู้คุมหัวใจของเขานี
อ่าแต่ว่า
วันเกิด
แต่ว่าแต่ว่าใช้ประมาณร้อยห้าสิบ
่
อี พี
อ่าเพราะว่าต้องค่อยๆแบบอยู่ด้วยกันแล้วก็แบบไปสืบคดีด้วยกันจนสุดท้ายเนี่ยเขาได้สนิทกันมากขึ้น
เออ
อ่า
เรื่อย
เราก็ผ่านมาหลากหลายรูปแบบแล้วรอบนี้เราจะต้องมีการแบบคุยกับพี่ปีเตอร์ไหมว่าแบบ เฮ้ยมันต้องไม่ซ้ำจำไม่ได้แล้วนะ
ๆโอ้โหพี่ปีเตอร์จริงจังแบบสุดๆรอบนี้คือเอาจริงแบบโหด
สุดๆดุด้วยดุ
รอบนี้โหดเลย
มีคำว่าดุแล้ว
ตอนแรกตอนแรกเขาเป็นผู้กำกับที่ใจดีมากในสองซีซั่นรอบนี้คือ
ตอนนี้ก็ยังใจดีอยู่แต่แค่ดุ
ถูกรอบนี้เขามาแบบ เราจะ เราจะ skill acting แบบเท่ากับสองซีซั่นที่ผ่านมาไม่ได้เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะทำมันออกมาให้กลายเป็นผลงานการแสดงที่
อืม อืม
ทุกคนทุกคนมาเห็นแล้วก็ ต้องดูไปกับเรา
อ่า
ครับ
เพราะว่าอย่างพีเป๊หนึ่งอ่ะก็คือแบบเข้าชิงแคนดิเดตได้รางวัลอะไรอย่างเงี้ยมาเยอะ รอบนี้มันกดดันอีกปะ เพราะว่าสองก็แบบทุกคนก็ชื่นชมมาตั้งแต่ อี พี หนึ่งแล้วนะ
อืม
เราจะพูดให้กดดันไปเรื่อย
ตอนแรกก็ไม่คิดนะมันกดดันตรงเนี้ยเออช่วยแพนกล้องทีนะคนเนี้ยหลายรอบแล้ว
<laughs>
ๆเร็ว
กดดันมันกดดันอยู่แล้วด้วยแล้วก็เป็นอีกเรื่องที่ยากกว่า
อืม
สองซีซั่นที่ผ่านมาด้วยบทด้วย
ผมว่า ผมว่าเรื่องนี้พีเตอร์น่าจะเน้นเป็น feel แบบ realistic แบบ real ๆเลยแล้วก็เข้าถึงบทบาทสุดๆก็ ถามว่ากดดันไหมก็กดดันในการทำผลงานออกมาให้ดีแล้วกันส่วนเรื่องรางวัลค่อยว่ากัน
แล้วเราแบบว่าถามหน่อยแต่พอเข้าซีนที่ต้องคู่กันอย่างนี้น้องทูบจะมีแบบกลายร่างเป็นดุดันเหมือนใน ผิดน้องชาลีหรือเปล่า
อันนั้นมันล็อกเกอร์อันนี้อาจจะเต็นท์หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันโอ้ยแล้วก็ต้อง
ว้าย
ตึกร้างเลยเหรู
รอด
เข้าป่าล่ากวางเหรอ
อเธอ
เออ
ทำไมเธอช่วยอยู่ในสถานที่ปกติไม่ได้เลยเหรอ
เอามัน
ล่าสุด อี พี ล่าสุดเธอก็อยู่ในที่ปกติแล้วนะ
อ่าใช่ไงโอ้โหแสงสวยไหมล่ะจ๊ะ
ที่เนี่ยปกติละ อ่
เออ
เอ๊
า
รอบนี้มันมืดตึ๊บเลยนะ
เออ
มันจะมีสีแดงสีอะไรมาอีกวะ
แน่นอน
รอบนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงแต่บอกได้เลยว่า
แน่นอนแน่นอน
มัน น่าจะ
อันนี้พูดถึงเบบเบบพิทเบบหรืออะไรนะ
เรียกได้ว่า อันนี้สิงสา
อ๋อ
ไม่เพราะว่ามันเป็นแบบกว่าจะแบบ ได้มาเจอกันได้มารักกันเนี่ยเหมือนมันค่อยๆร้อยเรียงมาทำให้ทุกคนแบบอยากจะดู
มีมี มีไฟแดงครับเอออยู่ตรงหน้าศาล
อืม <laughs>
อ่ะเธอมาการันตีดีกว่าว่าความน่ากลัวความแซ่บของคู่เราอะไรมันจะนำกว่ากัน
ความน่ากลัวหมายถึง
ความน่ากลัวของผี
น่า ของผี
กับความแซ่บของคู่เรา
ความแซ่บไม่มีครับหาหาคำอื่นครับ
ความแซ่บอาจจะไม่เท่าพิษเบฟแต่เป็นความ น่ารักแล้วกันความน่ารัก
ความน่ารักปกป้องกัน
เออ
การที่แบบต้องมา skinship ตลอดเวลาต้องมาอยู่กับพี่สิงห์เพราะว่าเรากลัวผีเพราะผีมันน่ากลัวมากนี่
อ่า feel แบบว่าแบบว่าเด็กวัดฆ่าใครอย่าแตะ
เอ
อ่า
อ
อ่ะสุดท้ายให้ฝากหน่อยฝากหน่อยตุลานี้ละวันปล่อยผี
วันปล่อยผีก็พร้อมเราพร้อมจะปล่อยผีในสิงสาวไปหาทุกคน
วันฮาโลวีนเลย
นี่ใช่สามสิบเอ็ดตุลาสามารถดูได้กับสิงสาลาตาย
ครับผม
พบกับพวกเราPoohPavel ทูปสิงหานี่
อ่า
ย้ำด้วยเป็นไงล่ะ
ย้ำว่าพาเวลพูอย่างงี้โอเค
<laughs>
PoohPavel
ได้ได้โอเคอ่ะพาเวลฝากหน่อยค่ะ
ก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับสิงสาลาตายมีเพื่อนๆอีกอีกสามคนมีเอ่อไมเคิลท็อปสิบแล้วก็น้องออโต้นะครับก็พวกเราก็เต็มที่กับบทมากๆยังไงก็ฝากด้วยครับ
สามคน ครับผม
เจอกันครับ
บ๊ายบาย